สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่กีตาร์นะครับ วันนี้พี่กีตาร์จะมาเล่นเกมมันเป็นการต่อสู้กันนะครับ ครั้งที่แล้วพี่กีตาร์ได้เล่นด่านที่1ใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นด่านที่2จึ๊ เอาเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนาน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  นี่ไงด่าน2ดูนรกไหม อันนี้ระดับง่ายมากนะครับ เนี่ยจะสร้างทั้งหมด40ด่านพี่นะครับ จะสร้างทั้งหมด40ด่านอันนี้ง่ายมากนะครับ ง่ายมากยังนรกขนาดนี้ ถ้าเกิดว่ายากกว่านี้จะเป็นยังไงมาลุ้นกันจึ๊บ โอ้โห แต่นี่สามารถเหยียบได้อยู่นะครับอู้หูเขาชนะจนได้ teleport จำได้แล้วนี่คืออะไร นี่คือ teleport เขาเรียกว่า teleport อู้หู เหยียบได้เหยียบได้ลืมไปลืมไปแต่อย่าเหยียบห่างมากนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตื้อ พี่ต้องได้30จึ๊บโอ้โหเก่งจริงๆนะเราเนี่ย โอ้โห เงือนี่มันเก่งจริงๆอุ้ยอย่าจมน้ำนะเรานั่นแหละอย่าจมน้ำ มุมไม่ teleport มาด้านบนข้างบนนั่นมีห่วงยางอ่ะ อย่าขึ้นไปข้างบนโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอู้หู เราชนะ <laughs> ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเพราะไม่เล่น นายไม่เล่นได้ยังไง เอะสลบ ก็สลบแล้ว ไม่ได้ตายนะนี่ ถ้าตายแล้วมันจะหยิบได้ไงอะ อู้หูไม่จริงไม่จริงเอาไม่จริงเอาไม่ โอ้ไม่พี่ นายไม่ฉันฆ่าซะดีๆฉันไม่ฆ่าฉันไม่ฆ่านี่ฉันไม่ให้ โอ้ไม่ จมลงน้ำเลยครับ โอ้โห teleport เก่ง teleport อีกโอ้โห teleport ก็มีดาวไปจึ๊บ teleport อีก โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับ มีคนคอมเมนต์บอกพี่มาว่า ช่วย ช่วยเล่นเกมซูเปอร์ บิมีโน่ด่านที่30นะครับ ได้เลยได้เลยนะครับ จัดไป ดูกู ง่ายได้จะตายไป โอ้โหทำไมมันกระเด็น คำเตือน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  จะทับเพื่อนเลยทับเพื่อนโอเคทับเพื่อน เพื่อนจมน้ำสลบ จมน้ำแค่ไม่กี่นาทีก็สลบเนี่ยนะมันจริงเหรอ สงสัยต้องเปิดโหมดและ โหมดที่แบบว่าโดนน้ำแล้วแบบว่าโดนน้ำได้หลายทีอ่ะกว่าจะตายก็หลายที ต้องเปิดโหมดนั้นแหละ จุ๊บ จุ๊บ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  ไม่ได้โปรนะครับเนี่ยผมไม่ได้เรียกว่าโปรแต่มันมีโหมดโอ้ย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  เกือบ รออีกแล้ว โอ้ยต้องให้รอทุกคลิปเบื่อจังเลยอุ้ยอุ้ยอย่าลอยอย่าลอย อย่าลอยขึ้นฟ้าให้ฟ้าด้านบนอย่าลอยขึ้นฟ้าโอเค ไม่ลงอีกเหรออู้หู โอเคอู้หู ข้ามมาได้ไงข้ามมาได้ไง ข้ามมาได้ไงโอ้มัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนง่ายมากง่ายมากง่ายมาก โอ้โหถ้าง่ายมากเพื่อนก็ได้ยินหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเราแข่งกับเพื่อนหรือเปล่าแต่ให้รู้โอ้โหด่านนรกมาก แค่ด่านที่2เนี่ยมันนรกขนาดนี้ถ้าเป็นด่านที่3นะจะนรกขนาดไหน ทนไม่ไหวจริงๆนะครับจุ๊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 บ เกือบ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  เพื่อตกน้ำ โอ้โหมาถึงเราก็ชนะเย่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  อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ไม่ นี่แหละผลของการดูถูก การตก กระเด็นไปถึงห่วงยาง มาด้านมาครั้งแรกอ่ะอย่าเพิ่งกระโดดนะครับเดี๋ยวมัน ลงไปดิ <laughs> นี่ไงบอกแล้วว่าอยากบินบินลงมากระโดด ถึงกับร้อนถึงกับร้อนถึงกับร้อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแกปีโอ้โหใจเย็นจึ๊กจึ๊กไม่พูดเล่นโอ้โหทับทับทับ ตึง <laughs> จุ๊บ ก็ยังชอบใช้ อู้นี่อยู่เหมือนเดิม เกือบได้ไงอุ้ยเราผ่านได้ไงเราผ่านได้ไง เฮ้ยแล้วเราผ่านได้ไงเฮ้ยแล้วเราผ่านได้ ไงเฮ้ย โอเค ขอบคุณ เออ โอ้โหอุ๊ปส์อุ๊ปส์อุ๊ปส์ ไม่กูนโอเค ครับจุ๊บ ทับมันทับมันทับมัน อันนั้นลอยเลย ก็ใจเย็นใจเย็น โอ้โห มีเกินไปหรือเปล่าครับพี่ พี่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 ใจเย็นพี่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 ว่าไม่ใช่พี่แล้ว <laughs> เย็นก็ปิ โอ้โห โอ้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  ว้าขอบคุณครับโอ้นายนอน จุ๊บหลบเก่งเหมือนกันนะเนี่ย หลบเก่งเหมือนกันนะเนี่ย damage จัดเต็มเลย โดนพี่หรือว่าโดนเขาเนี่ย จืบโอ้ไม่นะดับจัดเอือ <laughs> พี่ก็นอน จืบ อือหือ อ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกับปีใจเย็นเจอปี นาย เกลี้ยวกราดเกลี้ยวกราดจริงๆเลย โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้ไม่ พี่จะ เอือ ตลก <laughs> แทงมาก็ยังจะทับอีก ผมสองเลยนะคะ พี่ได้24แล้วพี่ได้แค่30แต่กฎก็คืออย่าให้เขาได้30แล้วกัน โอ้ย มันยากเย็นเกินตัวเหลือเกินเนี่ย โอ้นรกจริงๆอะนรก นี่แหละนรกนี่แหละนรก ด่านนรกอ่ะด่านสองทำไมมันยากขนาดนี้ถ้าเป็นด่านสามจะยากขนาดไหนเดี๋ยวค่อยรอไปติดตาม
อยู่บ่
โอเคโอเค โอเคโอเคมาเล่นใหม่ จึ๊บจึ๊บ โอ้โห โอ้โอ้ โอ้โอ้ เขาเก่งขึ้นนะ อู้ จึ๊บ จึ๊บ เรียบร้อย จึ๊บ นายสลวดนายสลวดจึ๊บ โดนทับ นะ มันชนะได้ไง ขี้โกงอ่ะ มัน โปร โอเคขอบคุณมาก ดูก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับพี่ โอเค โอ้โหกระเด็นสุดเสียชื่อเสียงอีกแล้ว จึ๊บ ไม่ไกลอ่ะ เดี๋ยวก่อนแล้วเขาไปไหน เจ้ากรอยกระเด็นไปไกลไกล ไม่ใช่สิกระเด็นไปไกลไม่ใช่ไปไกลไกล โอ้โหใจเย็นใจเย็นกับปีใจจุก โอเค30แล้ว สำหรับคลิปนี้พี่กีต้าร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับด่านซับจะไม่เอาให้ดูแล้วนะครับ สีที่2จึ๊บ เรียบร้อยนะครับทั้งหมดจบแล้วไปก่อนนะครับ